จับผิดแปลนบ้านซีรีส์ญี่ปุ่น HanOshi
อยู่ได้จริงๆหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Daisuki
เจดอรามาพลัส
Plus พี่สาว
น้องสาว
大好き。
ซีรีส์ญี่ปุ่น HanOshi ประทับรักวิวาห์วุ่น ชื่อเต็มๆอะไรนะ Konin Todoke ni Han wo Oshita dake desuga
ยาวมาก
ยาวมากจริงๆ ขอเรียกว่า HanOshi ละกันนะ คือเรื่องเนี้ยเพิ่งจบไปหมาดๆเลยเป็นไงบ้างหนุกไหม
อืม หนุกมากเคนทาโร่หล่อมาก
ถึงแม้จะลำไยในตอนกลางๆนะคะ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่องนี้เนอะเราก็จะมาเล่าเรื่องย่อๆกันดีกว่า เป็นเรื่องราวของพระเอกนางเอกเนอะที่ต้องมาแต่งงานกันปลอมๆด้วยเหตุผลบางอย่างอย่างนางเอกก็ต้องการเงินใช่ไหมแบบยืมเงินพระเอกมา
อืม อืม
ส่วนพระเอกก็อยากแต่งงานปลอมๆเพราะว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวที่อะไรก็ไม่รู้ของนางเนี่ยนะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องแต่งงานแล้วก็มาอยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกัน
อืม
ดังนั้นค่ะฉากหลักของเรื่องนี้ก็คือบ้านนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็เลยเชิญสถาปนิกเชิญมาใช่เรียกว่าเชิญมาเลยนะคะ
คนเดิม หน้าเดิมเลย
มาพูดถึงแปลนบ้านเรื่องนี้กันดีกว่า
อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณพี่เนี่ยโดนแกงไป
ใช่คณิลาโดนแกงแกะเป็นบ้านคีคาซารุนี่คือยังจำฝังใจอยู่เลยนะปวดหลังไปหลายวันอะแบบให้นั่งแกะแปลนอะไรก็รู้เยอะแยะไปหมดเลย
สมน้ำหน้า เอาแล้ววันนี้เธอจะมาทำอะไรเธอมาแกะแปลนอีกไหม
วันนี้ไม่มาแกะแปลนแล้วคือแปลนอันเนี้ยมันง่ายไงคือมองแวบเดียวรู้ละ
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
เออเขียนแบบแค่10 นาทีเสร็จละ
บาบอ
ก็เลยนี่เขียนมาก่อนแล้วคืออันนี้
เอ้าอุ๊ยตายไปทำตอนไหนฉันไม่รู้
เออใช่ไหมบอกแล้วทำแป๊บเดียวเสร็จก็เลยไม่ได้มาแกะแปลนบ้านให้ดูแต่ว่าจะมาจับผิดแปลนบ้าน
ตาย ไอ้ยา
มันอยู่ได้จริงหรือเปล่า
เอาไม่ได้เหรอเนี่ยก็อยู่ไปดิอยากอยู่ก็อยู่
เธอรู้ไหมว่าเนี่ยคือเป็นฉากละคร
มันก็แปลกๆนิดนึงอ่ะมันดูแบบ ดูไม่น่าจะอยู่ได้หรือเปล่าอันนี้คือความคิดของฉันนะ
อ้าว อ้าวทำไมเราเมื่อกี้ยังบอกอยู่ได้อยู่เลย
เอาไม่รู้เธอก็เธอทักอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้แค่ทักเฉยๆ
ไม่รู้ <laughs> เป็นคนเปลี่ยนใจง่ายอ่ะเรารู้ได้ไงเป็นฉากละคร
คือเรื่องเนี้ยมองแบบเดียวเรารู้เลยก็คือตอนที่มันย้ายบ้านเข้ามาใหม่ใช่ไหมตอนแรกก็ถ่ายหน้าบ้านก็แบบอุ้ยบ้านหลังนี้ใหญ่จังแล้วพอมันตัดฉากเข้าไปในบ้านปุ๊บอะรู้สึกว่าแบบมันใหญ่กว่าภายนอกอะ
ก็จริงนะ
มันดูแบบไม่ค่อยสอดคล้องกันมันแบบสเกลสัดส่วนมันแปลกมากกับบ้านข้างนอกอะก็เลยทำให้รู้เลยว่าไอ้เนี่ยฉากละครแน่นอนอืม
ก็จริง เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดเลยดีกว่าว่าอะไรยังไงบ้างให้สถาปนิกอธิบายค่ะยกหน้าที่
ถ้าเริ่มจากทางเข้าบ้านใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมเขาเรียกว่าเกนคังคืออันเนี้ยบ้านญี่ปุ่นเขาจะมีเสมอคือจุดเนี้ยรู้สึกว่าชอบมากเหมือนกัน
ใช่ อยากให้มีบ้างอ่ะ
เออมันจะเป็นแบบพื้นลดระดับนิดนึงป่ะด้านข้างอ่ะมันจะมีแบบตู้ built-in รองเท้ามีสองฝั่งเลยฝั่งนึงน่าจะเก็บรองเท้าแบบเต็มที่แน่ๆอะเออเก็บได้หลายคู่เลยเนาะ
ดีอ่ะแบบกว้างดีฉันรู้สึกว่ารองเท้าฉันก็เยอะนะ
เออคือบ้านที่ของไทยอะพวกบ้านจัดสรรต่างๆอะมักจะไม่ได้แบบออกแบบพื้นที่วางรองเท้า
เออ
เราเวลาที่เราต้องไปออกแบบให้ลูกค้าอะทุกคนก็จะต้อง request ว่าขอที่วางรองเท้าหน่อยเพราะทุกแต่ละคนอะมีรองเท้าประมาณ10คู่อยู่กันแบบสองสามคนอะปาไปละ30คู่
จริง ก็จริงนะ
คือถ้ามันไม่มีที่เก็บอะมันก็จะวางระเกะระกะอยู่ที่บ้านใช่ไหมอยู่ที่หน้าบ้านอะบ้านที่ออกแบบมาสวยๆอะแล้วมีรองเท้าแบบวางแปะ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 อย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยหรอเปล่า
เออ ต้องแบบชั้นเทินสูงเหนือหัวไปเลย
เออ ใช่ใช่ใช่ นอกจากที่แบบเราจะเก็บรองเท้าแล้วอะบางทีเราซื้อของเข้ามาในบ้านใช่ไหมมีที่พักของ
อืม
ต้องมีที่วางกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรแบบนี้วางไว้หน้าบ้านก็มีพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะดีก็อยาก
แต่นางเอกคือเอามาวางกระชับปอง
เออ
พื้นที่นี้เนี่ยก็เรียกว่าสำคัญเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
สำคัญกว่าที่คิดอีก
ใช่
โอ้โห ใครที่ต้องการให้คุณพี่สาวออกแบบนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้เข้ามาที่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ
tie-in ตลอด
อ่ะแน่นอนมันก็ต้องขายกันนิดนึง
ช่วยกันขายเนาะ
ถูกต้อง
เอออ่ะต่อต่อต่อ
จ้ะ
ก็คือพอเราเดินเข้าบ้านมาใช่ไหมมันก็จะเป็นโถงใหญ่ๆ มีที่แบบกินข้าวนั่งเล่น
อืม
แล้วก็มีบันไดขึ้นไปที่ชั้นลอย ซึ่งข้างบนนั่นก็คือเป็นห้องนอนสองห้อง แต่ว่าถ้าจะบอกว่าใครเอาไปสร้างตามนี่คือตีมือเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเธอดูจากแปลนดิ พื้นที่นั่งเล่นกับพื้นที่กินข้าวอ่ะมันใหญ่มากเลยใช่ปะ
อ่าฮะ ใช่
ถ้าเทียบกับห้องนอนสองห้อง
เอออะไรเนี่ย
เออคือสเกลอ่ะมันไม่สอดคล้องกันอะลองย้อนกลับไปดูบ้านที่เป็นหน้าบ้านอีกทีนึงดิที่เป็นบ้านจริงๆอ่ะ อันนั้นอาจจะเห็นว่าสัดส่วนมันกำลังพอดีที่แบบเออมันจะมีดูมีโถงใหญ่อันนั้นน่าจะรู้ว่าเป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มีบ้านเป็นสองชั้นใช่ป่ะชั้นบนเป็นน่าจะเป็นห้องนอนแหละคือดูสัดส่วนแล้วมันค่อนข้างแบบสมดุลกันแต่ถ้ากลับมาดูที่ฉากละครอันเนี้ยมันไม่สมดุลกันเพราะว่าห้องนั่งเล่นคือใหญ่มากห้องนอนคือเล็กมากคือถ้าดูตรง
อืม อืม จริง
detail ดีๆนะตรงช่วงแถวๆที่กินข้าวตรงเนี้ย waste space มาก
อืม
waste space ก็คือ space ที่ทิ้งว่างไว้โดยที่ไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์
อือหือ
เออ เอาไว้ทำอะไรตรงเนี้ยให้แมววิ่งเล่นหรอ
ก็น่าจะใช่นะเธอ
แถวแถวตรงที่นั่งเล่นอย่างเงี้ยมันโล่งมากเลยอะ คือมันใหญ่เกินแบบโซฟามาตั้งอีกอะไม่งั้นก็ต้องเลือกโซฟาให้มันใหญ่กว่านี้
อืม <laughs> เขาก็ให้โอโมจิมาวิ่งเล่นแน่แหละเธอ
เออคืออันเนี้ยมันเป็นฉากละครก็เลยพอจะเข้าใจได้ว่าเขาพื้นที่โล่งๆเพื่อที่จะวางกล้องมีทีมงานมาถ่ายทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตรงฉากหน้าโต๊ะกินข้าวอะมักจะถ่ายบ่อยมากเลย
อืม
ตรงนั้นก็เลยเป็นพื้นที่โล่งเขาจะได้วางกล้องได้
อืม
แต่ถ้าบ้านจริงๆอะมันไม่ควรมีแบบขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิ
มันใหญ่เกินไปมัน waste space คือทุกพื้นที่ที่เราออกแบบไปอะมันคือเงินถูกปะเราขีดเส้นหนึ่งเส้นอะมันคือผนังผนังที่มีเงินแล้วอะ
เออ เออก็ต้องทาสีต้องอะไรเนาะ
เพราะ ใช่ เพราะฉะนั้นการออกแบบทุกอย่างมันต้องคิดต้องแบบดีไซน์มาอย่างดีเพื่อที่จะได้ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดด้วย
ใช่
อืม
แต่ถ้าจะบอกว่าเออก็ไม่ให้แมววิ่งเล่นไงโอโมจิอะวิ่งไปดิโอ้ยวิ่งจนผอมเลยอะเออ
ก็เออก็ได้
ก็มีเหตุผลแล้วใช่ปะ
<laughs> เออสร้างบ้านเพื่อแมวไงอันเนี้ย
อ่าโอเค
อ่ะโอเค <laughs> อ่ะมาลง detail แต่ละโซนดีกว่า
อืม
ก็ไปที่โซนเปิดประตูมาก่อนเจอที่กินข้าวกับห้องครัวใช่ไหม
เอออันนี้ฉันชอบ
ทำไมอ่ะ
เปิดมาปุ๊บกินเลย
ของกินคือสิ่งสำคัญนี้
เออตู้เย็นนี่อยู่ข้างประตูเลย
เอออัน
ก็แบบซื้อของอะไรมาก็แบบเลี้ยววุบตู้เย็นเก็บเก็บทำข้าวกิน
อืม เอออันเนี้ยคือจริงๆก็ดีนะ
ได้ไหม อ่า
คือแบบบ้านเราจริงๆไม่จำเป็นต้องเรียงจากห้องนั่งเล่นไปกินข้าวไปห้องครัวก็ไม่จำเป็นเริ่มกินข้าวก่อนก็ได้มันก็ไม่ผิด
อืม ใช่เรื่องกินเรื่องใหญ่
เออมันอยู่ที่แบบเราใช้งานเราอยากให้แบบเออเปิดมาเจอกินข้าวก่อนก็ได้เธอมีเพื่อนไหม
ไม่มี
เธอเคยไปบ้านคนอื่นปะ
เคยเคย
เออแล้วเธอเคยไปแบบไปนอนกิ้งเล่นที่โซฟาเขาปะ
ก็ไม่ค่อยนะ
เออส่วนใหญ่ก็คือถ้าเราไปบ้านคนอื่นอะเราก็จะไปนั่งคุยกันตรงโต๊ะกินข้าวปะ
เออเออไปถามทำอะไรกิน <laughs> เริ่มก็กินเลยอ่ะเออ
เออคนไทยอะเนาะชอบแบบกินข้าวกันก่อนอย่างเงี้ยเออการที่แบบเปิดมาเจอโต๊ะกินข้าวเลยมันก็ดีเหมือนกันก็เหมือนเชิญแขกมานั่งตรงนี้เลย
อืม
อืมเออแต่ว่าโต๊ะกินข้าวของเรื่องเนี้ยเป็นโต๊ะ top หินอ่อนด้วย
คืออะไรทำไม
ปกติไม่ค่อยเห็นโต๊ะญี่ปุ่นเป็นโต๊ะหินอ่อนปะ
ก็จริงนะ
ในซีรีส์หลายๆเรื่องอะชอบเป็นโต๊ะไม้กันเนาะ
อืม
แต่โต๊ะหินอ่อนเนี่ยคือต้องระวังการใช้งานนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะชื่อมันคือหินอ่อนอะมันก็อ่อน
จริงเหรออ่ะมันจะเป็นหินที่แบบดึงดิดึงดิ
เธอคิดว่าเป็นยางลบอยู่เหรอตอนเนี้ย
เออมันจะนุ่มๆป่ะหินอ่อน
คือหินอ่อนอ่ะมันเป็นหินที่มีรูพรุนเยอะ มันก็เลยเรียกว่าหินอ่อนแต่มันไม่ได้อ่อนเข้าใจปะ <laughs> เก็ตไหมอ่ะ คือมันก็แข็งปกติเหมือนหินนั่นแหละแต่แค่มันมีรูพรุนไอ้รูพรุนเนี้ยมันก็ทำให้หักง่าย
เออ อ้าว
แต่มันไม่ได้แบบโหเท้าโต๊ะไปแล้วจะหักเลยนะมันไม่ใช่ขนาดนั้นคือมันก็ยังแข็งแรงอยู่
กี่ปีจะหักคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราตัดมาเส้นเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็หักได้ง่ายไง
อ
เออแต่ว่า
ืม
ข้อสำคัญคือพวกซอสอะถ้าหกลงไปอะหรือเราแค่วางกาแฟอะแล้วแบบมันมีกาแฟหกลงมานิดหน่อยอะมันซึมลงไปในหินได้เลยนะ
ไอ้ยา
เออแล้วโต๊ะมันก็จะเป็นรอยอะเช่นวางแก้วกาแฟปุ๊บเป็นรอยวงกลมใช่ป่ะ
เออ
ก็เป็นรอยแบบนั้นเลยที่หิน
อ้าว
คือถ้าไม่รีบเช็ดอะมันก็คือจะซึมลงไปในหินทันที
อ้าวโต๊ะหินอ่อนไม่ดี
เนี่ยก็คือ เออเป็นข้อควรระวังของโต๊ะหินอ่อน
อย่างนี้นี่เอง
แต่คือเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกวัสดุอื่นๆที่มันทำทดแทนหินมาเราก็ใช้แทนได้คือมันก็จะมีลวดลายหินอ่อนเหมือนกันแหละแต่ก็จะราคาแพงขึ้นไปอีก
อืม อ้าวอย่างนี้โต๊ะไม้ก็ดีกว่าดิ
อืมจะว่าดีก็ดีแหละแต่โต๊ะไม้ก็ต้องดูชนิดไม้อีกว่าแบบเออมันอบมาดีหรือเปล่ามันอะไรแบบเนี้ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วแต่จะชอบ
สรุปไปซื้อโต๊ะไอ้เนี่ยสังกะสีอะแบบเออ
<laughs> เน่าก็ทิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบร้านก๋วยเตี๋ยวดีสุด
ตรงห้องครัวเนี่ยคิดว่าใช้งานจริงไม่ได้
ทำไม
ถ้าคิดในบริบทคนไทยนะเพราะว่าคนไทยทำอาหารอะไรบ้าง
เออ กะเพรา
เออควันขโมงเลย
เออ
สมมุติว่ายืนผัดกะเพราตรงนี้
หึ
แล้วมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ หัวเหม็นหัวเหม็นกันทั้งบ้าน
ตาย จามเฮ็ดเชยเฮ็ดเชยเฮ็ดเชยกันทั้งบ้านอะ
เออคือนอกจากจะหัวเหม็นจะจามอะไรคือมันก็กลิ่นจะไปติดที่โซฟาติดผ้าม่านอีกใช่ไหมเออทำความสะอาดไม่ได้อีกยากอีก
อี เขาก็เลยแบบต้องมีครัวไทยอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมคือบ้านคนไทยก็ควรจะมีครัวไทยเพิ่มขึ้นมาด้วย
คือไงคือไปผัดหลังบ้านเหรอเห็นเขาชอบแบบ
แล้วแต่คนแหละเออส่วนใหญ่เขาชอบต่อเติมออกไปเนาะคือถ้าสมมติว่าอยากมีครัวสวยๆแบบเนี้ยก็มีได้แต่ก็ควรจะมีห้องครัวเพิ่มเพื่อแบบเออพวกเรื่องกลิ่นเรื่องควัน
ต่อเติมอะ อืม อืม
คือทำแบบตามเรื่องคิคาซารุโคยก็ได้ อันนั้นก็จะมีห้องครัวแยกเลยใช่ป่ะ ที่มันจะเป็นเขาเป็นเชฟเขาเลยทำอาหารเยอะ
อืม
มีควันเยอะเขาก็เลยมีห้องปิด
อ่าฮะ
เออแล้วก็มีส่วนเตรียมอาหารข้างนอกอีกทีนึง ก็ดูสวยดีแบบนั้นแต่ในเรื่องนี้ดูดิทำอะไรบ้างล่ะปิ้งขนมปังเอยแค่นี้เองเนาะ
โอ้ เออทำกราแตงนี่มากสุดละ
เออมีอันนึงที่ชอบของห้องครัวอันนี้คือเขาอะดึงขยะออกมาจากใต้เคาน์เตอร์
เออ
มีขยะประมาณสี่ใบ
แยกขยะแยกขยะ
แยกขยะแล้วคือเขาทำเป็นที่เก็บถังขยะเลยอะ
ดีเนาะมันดูมีระเบียบแล้วแบบน่าทิ้งเวลาตอนเก็บก็รู้สึกแบบไม่ขยะแขยงมือเท่าไหร่
อืมคือบางทีถ้าเราไม่ได้ดีไซน์ตรงเคาน์เตอร์ว่าเราจะวางถังขยะไว้ที่ไหนอะบางทีมันจะไปแหมะอยู่กลางห้องครัว
อืม นั่นน่ะดิ
<laughs> เธอคิดถึงบ้านเราสิก็แบบแหมะไว้ตรงกลางห้องครัวใช่ไหม
เออ
เออเข้ามาเปิดประตูเจอถังขยะก่อนเลย มันก็ไม่สวยไหม
แล้วมีแบบแมลงสาบ
เออ
น่ากลัวไม่เอา
คือถ้าดีไซน์ตรงแบบช่องเก็บถังขยะไว้อะมันก็จะมีเป็นระเบียบมากขึ้นเออมันก็จะแบบมีความเรียบร้อย
เออ ก็เป็นจุดเล็กๆที่สำคัญเนาะ
ใช่ อ่ะมาที่โซนต่อมาคือโซนห้องนั่งเล่น
อืม
มันมีการลดระดับลงไปประมาณ3ขั้น
เออ
เธอชอบไหม
ชอบ
ทำไมล่ะ
ฉันว่ามันดูแบบ อบอุ่นนะมันดูแบบเป็นเวิร์กของฉัน เธอเข้าใจปะ
เออมันเรียกว่ามันดูห้อมล้อมใช่ไหมมันเป็นหลุมลงไปแบบนี้
เออ ถ้าเป็นแบบฝรั่งเนี่ยก็จะมีแบบเตาผิงเลยป่ะจากต้นคริสต์มาส
เออ
เออแต่นี่ญี่ปุ่นก็อาจจะแบบไม่มีอะไรขนาดนั้นเนาะ
เออ เขาก็มีเตาผิงนะ
เอาเหรอมีเหรอ
ของปลอม
<laughs>
<laughs> ติดไว้เฉยๆมั้ง
ที่ไทยยิ่งไม่ต้องมีเลย
จริงๆมันคือฮีเตอร์แหละแต่แค่แบบเหมือนทำเลียนแบบเป็นรูปเตาผิง
ถ้าที่ไทยก็ตั้งจอทีวีใหญ่ๆก็พอละ
เออคือจริงๆอ่ะฉันก็ชอบความแบบลด step อะไรแบบนี้เหมือนกันนะคืออยากทำบ้านแบบนี้เหมือนกันคือส่วนใหญ่ที่ออกแบบมาบ้านจะแบบมีผู้สูงอายุบ้างมีเด็กเล็กๆบ้างคือการลด
อืม อืม
step อ่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
อืมก็จริง
เออแบบอ่ะถ้าแก่ตัวไปเดินไม่ไหวมีลด step มันก็เหนื่อยแล้วอะแค่เนี้ยใช่ไหมเดินลำบาก
เออ อนาคตอาจจะต้องเอาไม้วางพาดแล้วให้แบบเข็นรถเข็นลงไป
ไถลงไปเลยอ่ะมีไถ
อะไรหน้าขมำเหรอ
ก็เลยแบบจริงๆก็ไม่ค่อยได้ออกแบบไอ้พวกนี้หรอกลด step อะไรเท่าไหร่
แพงด้วยป่ะต้องขุดหลุมป่ะ
ไม่หรอกมันอยู่ที่การลดระดับคานไม่ค่อยเกี่ยวกับการขุดหลุมอะไรเท่าไหร่
อ๋อเหรอ ตายละดูโง่อะ
แต่ว่าการลด step ที่ดีสมมติว่าถ้าอยากจะลดจริงๆนะไม่ควรลดแค่ขั้นเดียว
เออ
เธอเคยเห็นไหมร้านอาหารหรืออะไรที่มันชอบลดแค่ขั้นเดียวแล้วคนเดินสะดุดอะแล้วเขาต้องมาติดแถบสีเหลืองว่าแบบระวังสะดุดด้วยรถอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเขาทำไปทำไม
ไม่รู้ของเขามันอาจจะแบบเป็นแค่แบบต้องยก
อ้าว
step เพื่องาน service ข้างใต้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือการลด
อ๋อ
step ที่ดีอะควรจะลดประมาณ3ขั้น
อืม
ทำให้เราได้เห็นความแตกต่างของพื้นใช่ไหมแบบ
เออก็จริง
หนึ่งสองสามก็คือก้าวก้าวไปสามก้าวอะคือบางทีค่าขั้นเดียวอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นยิ่งถ้าแบบปูมาเป็นไม้เหมือนกันปูมาเป็นหินเหมือนกันอย่างเงี้ยแทบจะไม่ต่างกันเลยอะสะดุดได้ง่ายมากนี่ต้องระวังมาก
อืม ตาย เออ เธอฉันชอบตรงนี
ตรง้ไหนโอโมจิอ๋อ
เออมีที่ให้โอโมจิมานอนมีจานข้าวมีที่กินน้ำที่รับเล็บของเล่นพร้อมเลยแบบ
เออ เออน่ารักเนอะคือตรงนี้ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ
เออฉันว่าอันเนี้ยถูกใจทาสแมว
จริงๆตรงเนี้ยรู้สึกว่าเป็นของโอโมจิหลายที่เลยนะใต้บันไดก็มีที่ให้อาหารโอโมจิ
จริง เออเธอแต่ฉันไม่ชอบบันไดอย่างนี้เลยฉันบ่นมาหลายรอบแล้วนะทำไมต้องเป็นรูไม่ชอบบันไดรูรูเธอแบบคิดสภาพดิถ้าแบบกลางคืนอ่ะฉันเดินแล้วแบบขามันแบบรุบไป
อ่า <laughs> แล้วเธอจะเดินล็อกขารุปไปได้ยังไงโอ้แต่มันก็รู้สึกน่ากลัวเหมือนกันเอาจริง
<laughs> มันก็ ไม่ชอบมันโล่งมันเสียว
เธอไม่คิดถึงแบบเวลาใส่กระโปรงแล้วมันจะโป๊อย่างเงี้ยเธอไปคิดถึงหนังผีแล้วเหรอ
ไม่ ฉันกลัวมากเลยอ่ะหน้าแข้งฉันจะต้องแบบถลอกแน่เลยอ่ะ
คืออันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเป็นฉากละคร
เออ
บันไดแบบเนี้ยมันสร้างง่ายคือมันเหมือนแบบเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็มาตั้งได้เลยไง เออแต่ถ้าบ้านคนจริงๆอ่ะมันก็มีทั้งทำแบบทึบแบบโปร่งก็มีคือเลือกได้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบอ่ะพอขึ้นบันไดมาก็เจอส่วนของห้องนอนทั้งสองห้องใช่ไหมก็มีห้องของนางเอกกับพระเอก
อ๋อ อืม
ก็เจอห้องนางเอกก่อน
โอ้โห
ห้องนางเอกนี่คือ
รกอ่ะ
รกมาก <laughs> รกมาก
แล้วนั่งยังจะยัดโซฟาเข้าไปอีกนะเต็มเต็มห้องแล้ว
เต็มห้องแล้ว
เอาจริงถ้าไม่มีมันก็โล่งอยู่มันก็เรียบร้อยอยู่
คือห้องมันดูเรียบร้อยเพราะว่ามันมี built-in ไง
อืมหืม
มันมี built-in ตู้หนังสือกับตู้เสื้อผ้าใช่ไหมที่ข้างๆอ่ะข้างประตูมันก็เลยดูแบบเป็นเหมือนผนังเรียบๆมา
เออ เอาจริงตู้เสื้อผ้าดูน้อยไปปะ
เออถ้าเทียบกับการอยู่ชีวิตจริงๆอ่ะ มันแบบน้อยไปหน่อยแล้วก็โทนห้องเขาจะเป็นโทนแบบสีขาวๆสว่างๆเนาะแล้วก็เป็นพื้นไม้
จริง เออชอบอย่างนี้
แล้วก็เอาโซฟาที่เป็นสีส้มอะมาไว้ตรงกลางเหมือนกับเอาโซฟาสีส้มอะมาสร้างจุดเด่นให้กับห้องคือถ้าบางคนอะบางทีทำห้องนอนมาสีขาวๆไม่มาแล้วแบบอุ๊ยรู้สึกน่าเบื่อจังลองหาเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นจะเป็นโซฟาจะเป็นหมอนผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเป็นสีๆขึ้นมาห้องก็จะดูสดใสดูโดดเด่นขึ้นมาได้
อืม อืม
แล้วมันก็เปลี่ยนได้ง่ายๆใช่ไหมพวกผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ย
เป็นเคล็ดลับนะคะ
อืมมาที่ห้องต่อมาคือห้องนอนของพระเอกโมโมเสะก็คือจะเป็นคนละสไตล์กับห้องของนางเอกเลยเนาะ
อืม
เออดูแบบเรียบๆดู clean clean ใช้โทนสว่างแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in เหมือนกันมีปลูกต้นไม้ในห้องด้วย
ใช่ ของน้อยเหมือนเดิม
อืม
น้อยอีกแล้ว
คือเสื้อผ้าแบบมีประมาณ3-4ชุดเองปะ ในตู้เสื้อผ้า
เออ บ้าเปล่าไม่มีทางเป็นไปได้ของจริงต้องอัดแน่นแล้วก็แบบเสริมต่อขึ้นมาอีกมีพับพับพับนี่
เออ
เธอฉันเห็นที่นอนโอโมจิอีกแล้ว
<laughs> เธอมองแต่ที่นอนแมวเนี่ยแหละ
<laughs> เออพอทุกที่คือต้องมีโอโมจิทุกที่เป็นของโอโมจินะคะบ้านนี้
หรือว่าบ้านนี้เป็นของโอโมจิเนี่ยแหละเจ้าของ
ฉันก็ว่างั้น
กลับลงมาที่ห้องน้ำอีกรอบหนึ่งที่ชั้นล่างจะมีห้องน้ำอยู่ซึ่งเขาจะแยกเป็นส่วนเปียกกับส่วนแห้งด้วย
อืม จ้ะ อืม
เธอชอบนี่ห้องน้ำแบบเนี้ย
ชอบมากเลย คือแบบไม่ชอบเวลาอาบน้ำเสร็จอะแล้วต้องใส่กางเกงขายาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบพื้นมันก็เปียกอะแล้วขาก็เปียกแล้วจะทรงตัวไง ข้างเดียวแล้วก็บริบริบริอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออห้องน้ำที่มันแบบไม่แยกอ่ะมันก็จะเปียกๆทั้งห้องอ่ะมันก็แยะๆเนาะเวลาเดินเข้าไปอ่ะ
อืม แบบบ้านเรานี่ไงบอกให้ทำใหม่ไง
ไม่มีตังค์
เออ
ตรงห้องน้ำส่วนแห้งอ่ะที่เขาถ่ายให้เราเห็นอ่ะก็คือจะมีอ่างล้างหน้าที่เขาไปยืนแปรงฟันด้วยกันใช่ไหม
เอ้ยชอบฉากนี้ฉันว่ามันดูแบบเป็นแบบสามีภรรยากันดีมากเลยอะแบบแปรงฟันด้วยกันตอนเช้าอย่างเงี้ย
อืม
น่ารัก
บางบ้านหรือว่าบางโรงแรมอ่ะที่เขาจะมีอ่างล้างหน้าสองอันอ่ะ
เออ
His and her อ่ะเขา
หรอมันเพื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เขาเพื่อไว้แปรงฟันพร้อมกันแบบนี้เนี่ยแหละ
แต่คือก็คนละอ่างไง
เออคนละอ่างแต่ยืนข้างๆกัน
หรือแบบอ่างนึงเอาไว้ใช้จริงอีกอ่างนึงไว้ถ่ายรูปหรือเปล่า
เพื่ออันนั้นจะเพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันคนรวยไง
เออแล้วถัดมามันก็จะเป็นที่นั่งแต่งหน้า
เอาจริงอันเนี้ยมันเหมือนในออนเซ็นนะเธอเคยไปออนเซ็นไหม
อืม เออเคย
เออมันจะแบบแยกอย่างนั้นเลยไงแบบแต่งตัวเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นโซนโซน
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เหมือนแบบย่อขนาดมาอยู่ที่บ้าน
ย่อขนาดมา ตรงข้ามก็คือเป็นเครื่องซักผ้าเลยเนาะแล้วก็มีทั้งตู้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดพวกน้ำยาซักผ้าต่างๆอยู่ตรงนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะ
เออดูเป็นระเบียบอะอาบน้ำเสร็จโยนเสื้อเข้าเครื่องนี้เสร็จเลย
อืมสบายซึ่งจริงๆอ่ะบางบ้านชอบแบบลืมออกแบบพวกที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆซึ่งถ้ามันไม่มีอ่ะมันก็จะแบบไม้กวาดระเกะระกะไม้ถูพื้นระเกะระกะไม่สวยอีกคือถ้ามันมีแบบตู้เก็บเรียบร้อยมันก็จะดูสวยดูเป็นระเบียบเนาะสรุปจับผิดแปลนบ้าน
เออ อืม
HanOshi อยู่ได้จริงหรือเปล่าอยู่ได้จริงไหมเธอคิดว่า
อืม อยากจะอยู่ก็อยู่แหละอยู่ได้
อ่ะคือถ้าตามความคิดเราก็คือคิดว่ามันก็อยู่ได้จริงในบางส่วนแต่ถ้าอยากจะเอาไปสร้างตามเลยเนี่ยต้องปรับสเกลลงมาอีกเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้าง
อ่า
over scale แล้วก็มี waste space อยู่เยอะมาก
อืม
ส่วนในฟังก์ชันใน detail ต่างๆในละครทำได้ดีนะโดยเฉพาะตรงห้องครัวเนี่ยแหละที่เออมันมีที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆอย่างครบถ้วนคืออย่างที่เราชอบคือชอบ detail ตรงที่เก็บถังขยะ
ส่วนฉันชอบตรงไหนรู้ปะ
แมวแน่นอน
โหยอะไรอะรู้ว่าฉันว่ามีที่ให้แมวเล่นเยอะดี
เออ
<laughs> อุปกรณ์แมวต่างๆด้วยฉันว่าเออฉันอยากเกิดเป็นแมวบ้านนี้อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่สถาปนิกด้วยนะคะก็ถือว่าเราก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากนะคะและถ้าเกิดอ่ะใครจะจ้างงานนะคะ tie-in หน่อยค่ะ tie-in ตัวเองเร็ว
ก็อันนี้ไม่อยากจะบอกเลย
อะไร
<laughs> ไม่อยากจะบอก
อันไหนเล่ามาหมายไม่อยากจะบอกเตรียมเล่า
ไม่คือจากคลิปที่แล้วอ่ะคลิปคีคาซาลุโคยอ่ะ
เออทำไม
ที่เราแกะแปลนบ้านกันใช่ไหม
อืม
มีคนจ้างงานมาจริงๆด้วย
เฮ้ย
คือแบบดีใจมากๆจริง
สุดยอด
เออนี่คือได้สร้างบ้านจริงๆทำสัญญาเรียบร้อยแล้วด้วยแบบนี่เป็นแฟนเพจที่มาจ้างเราออกแบบจริงๆดีใจมาก
มิน่านะคะถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
หางานต่อค่ะใครที่สนใจอยากจะจ้างออกแบบบ้านทำบ้านนี่ก็คือติดต่อมาได้ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ Mirai Design Studio ค่ะ
ก็ถือว่าดีงามนะคะ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว3ตัว4ตัวก็ขอให้ปีหน้านะคะ คุณพี่เนี่ยได้ออกแบบบ้านอีกประมาณ50หลังเลยนะคะ
โอ้โหตายอันนี้ตาย
แต่ถ้าเกิดมีงานเข้ามาเยอะๆเนี่ย คุณพี่ก็จะไม่มีโอกาสมาทำคลิปอย่างนี้ได้ เพราะไม่ว่างออกแบบหัวฟูเลยถ้าใครอยากให้คุณพี่นะคะ มาพูดถึงบ้านซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องไหนบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ก็ถ้าเกิดเรามีเวลาเนาะ <laughs> แล้วคุณพี่มีเวลาเนี่ย
เออถ้ามีเวลาทำ
ก็จะมาแบบมาพูดมาให้ความรู้อะไรอย่างงี้อีก
เราดูซีรีส์อ่ะเราก็นอกจากจะได้ความบันเทิงไปแล้วเราก็ต้องได้ความรู้ด้วยเรื่องบ้านนี่ก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนาะเออแบบบางทีแบบนอนนอนดูซีรีส์อยู่โอ๊ยอยากแบบดีไซน์บ้านใหม่จังเลยติดต่อมาได้เลยนะคะ
tie-in รอบที่3ของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเถอะค่ะ ไปออกแบบได้แล้ว
นะบ๊ายบาย
บาย
大好き。